สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MDF Channel กับช่วง MDF Gaming กับ No Limit Drag Racing กันเช่นเคยนะครับ ก็มีน้องๆขอเข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ในช่องเก่าเนาะ อันนี้ช่องใหม่นะเพื่อนๆนะ ก็จะมาให้แนวทางกระบะทางยาวนะครับ ในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ สองจุดศูนย์จุดสาม นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เพิ่งอัปเดตน่าจะเมื่อวานนะเพื่อนๆนะ อัปเดตใหม่มาก็มีอะไรอัปเกรดมาพอสมควรนะครับ ก็เพื่อให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมให้แนวทางการวิ่งของกระบะหัวเดี่ยวทางยาว เอาไปไล่ต่อแล้วกันเนาะ เอาเป็นแนวทางไปก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยผมไล่ไว้น่าจะวิ่งอยู่ประมาณ สิบหกจุดแปด ประมาณนั้นนะครับ สิบหกจุดแปด นิ่งๆเลยนะครับ โอเค เพื่อให้การเสียเวลาไปดูกันนะครับ ว่ามันอัพอะไรไปบ้างแล้วก็จูนเซตอะไรยังไงนะครับ ก็เครื่องยนต์แน่นอนนะครับ อัพเต็มทั้งหมดนะครับ เป็นไงภาพกราฟิกอย่างสวยอะ อัปเดตมาใหม่นะครับ นี่นะครับ อัพเต็มนะครับ intake ท่อนะครับ ใช้ Pro Charger ใช้เป็น Front Tail นะครับ แล้วก็เกียร์อัพเต็มทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆพวกนี้เนี่ยถ้าถ้าผมแจ้งว่าเป็น open นะครับ ก็น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะ เพื่อนๆที่เล่นกันอยู่ก่อนนะ open ก็คืออัพเต็ม stream อยู่เลยไปเลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือล้อและยางนะครับ ต้องใช้ไซส์เดียวกับผมนะ ใครจะใช้สูตรผมนะครับ เอาตั้งลำไปก่อนเนอะวิ่งเสร็จแล้วก็เพื่อนๆก็ไปหาปรับแก้ปรับจูนเพิ่มเติมกันเอาแล้วกันนะครับ นี่ล้อหลังนะนี่ล้อหน้า ตามนี้เลยนะครับ โอเคคราวนี้มาดูสูตรจูนกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เกียร์ก็ตั้งฝั่งขวาเลยเพื่อนๆนะ นี่เลยนะครับ เกียร์หนึ่งใช้เป็น สี่จุดสามหก เนี่ย ใช้ฝั่งขวาเป็นหลักนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปดู limit speed เกียร์เนี่ย มันจะทำให้ค่าที่มันคาดเคลื่อนกันนะเพื่อนๆนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ clearance นะครับ ตามนี้เลยนะครับ สปริง bump rebound นะครับ แล้วก็ความกว้างฐานล้อนะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ ง่ายๆใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ weight น้ำหนักก็ตามนี้เลยนะครับ แนวนอน ศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ แนวตั้ง ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเองนะครับ โอเค ต่อไปมีอะไรอีกอะ weight น้ำหนัก โอเค weight น้ำหนัก weight น้ำหนักใส่ไปแล้วนะครับ ต่อไปเปิดรอบที่หมื่นรอบนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นไฟ shift light นะครับ เพื่อนๆจะให้ขึ้นตอนไหนก็ตั้งไปเลยนะครับ ไฟและน้ำมันเช่นเคยนะครับ ใช้ทองซื้อ Perfect Tune นะครับ ใช้ทองซื้อ Perfect Tune ขึ้นคำว่า Perfect Tune ด้านมุมบนขวานะครับ ไม่ต้องไปปรับอะไรแล้วนะครับ แต่ละคันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ boost ก็ตามนี้เลยนะครับ คราวนี้มาดู dyno นะครับ แรงม้าแรงบิดที่เท่าไหร่นะฮะ นี่นะครับ แรงบิดอยู่ที่ สองพันสองร้อยแปดสิบสาม นิวตันนะครับ แรงม้าอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ โดยประมาณนะเพื่อนๆนะ มันจะดิฟกันอยู่หลักสิบนะครับ ถ้าใครเกินเป็นหลักร้อยเนี่ย หายไปเป็นหลักร้อยแสดงว่ายังใส่ของอะไรไม่ครบหรือไม่ก็ Perfect Tune ไม่ตรงนะครับ ไปดูตรงนั้นเอานะฮะ โอเค มาดูวิธีการขับกันบ้างนะครับว่า จะให้วิ่งได้ สิบหกแปด นั้นต้อง ขับยังไงนะครับ อ่า ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเป็นออโต้ให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ออโต้ก็คือสับเกียร์ออโต้นะครับ อ่ะ ไปดูกัน พยายามประคองรถให้นิ่งนะเพื่อนนะ ให้นิ่งแล้วก็เป็นเส้นตรงมากที่สุดเนี่ยจะทำให้เวลาดีนะครับ อ่า พยายามใช้การแตะเบาๆนะครับ แล้วก็ประคองรถให้อยู่กึ่งกลางหรือแข็งนะครับ ก็จะทำให้เวลาดีนะฮะ อ่า นี่ออโต้นะครับ สิบหกจุดเก้า นะครับ โดยประมาณนะ เดี๋ยวลองออโต้อีกสักหนึ่ง run นะครับ ว่าจะนิ่งหรือไม่นิ่งนะ สับแม่นๆ รถนิ่งๆ เนี่ยวิ่ง สิบหกจุดเจ็ด ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเกียร์นี้นะ ไล่ไป อ่า สิบหกเก้า นะครับ นิ่งๆ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยวมาดูสับเกียร์เองกันบ้างนะครับ ว่าจะเวลาลงไปที่ สิบหกแปด สักเท่าไหร่นะครับ ออกตัวไปเกียร์หนึ่งเกียร์สองให้เป็นออโต้นะครับ เราไปสับเองเกียร์สามไปสี่นะครับ แล้วก็ประคองรถให้นิ่งด้วย พยายามวิ่งเกาะเส้นคู่ไว้นะครับ ถ้ารถวิ่งเกาะเส้นคู่นิ่งๆไว้ในเวลาสวยแน่นอนนะครับ นี่ สิบหกแปดศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ รันแรก อ่ะ เดี๋ยวลองดูรันที่สองนะครับ ว่าจะลง สิบหกเจ็ด ได้ไหมนะ คือพยายามแตะพวงมาลัยให้น้อยนะเพื่อนถ้าแตะน้อยเนี่ยก็จะทำให้เวลาดีขึ้นนะ สับเกียร์ล้นไปหน่อย ปีนฟุตบาทอีกต่างหาก <laughs> ไปไกลเลยนะเพื่อนนะ สิบหกแปดแปดห้าเลยนะครับ ขนาดปีนฟุตบาทนะเพื่อนนะ สับเกียร์เองยังได้ สิบหกแปด นะครับ อ่ะ อีกสักหนึ่งรันแล้วกัน เย้ย ติดนะครับ ติด ติด เอาใหม่ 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 อ้ายสิบหกแปดศูนย์หนึ่งนะครับนี่เกือบลงสิบหกเจ็ดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะสำหรับเกียร์รถกระบะนะครับซึ่ง จะบอกว่าอะไรอ่ะ คันนี้จริงๆผมก็ไล่ไว้นานแล้วนะครับใครที่ใช้สูตรผมอยู่ตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยก็ยังเอามาใช้ได้นะครับเอามาปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเอาก็ยังพอสมควรนะวิ่งถือว่าวิ่งใช้ได้เลยแหละสิบหกแปดเนี่ย ก็มีเร็วๆตอนนี้ก็สิบหกสี่นะครับสิบหกสี่ สิบหกสามก็ก็มีนะครับบางคันก็ลงสิบห้าเก้าก็มีนะครับที่เห็นนะแต่ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาไปไล่กันยังไง เดี๋ยวพยายามจะไล่เพิ่มเติมแล้วเอามาลงช่องให้แล้วกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสำรองผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะฝากไว้ด้วยว่า อยากได้ช่องเก่ากลับคืนมานะครับตอนนี้กำลังไล่ตามบี้อยู่นะครับแต่ไม่รู้จะได้หรือยังไงนะครับก็ขอบคุณเช่นเดิมนะครับสวัสดีครับ